ผมเป็นพยานนะผมไม่ได้โกงกับผมไลฟ์สดนะผมมีพยานนะ
ใช่เหรอโอเคโอเคไปเริ่มเลยเริ่มเลย
โกงไม่ได้นะ ถ้าโกงให้ไปดูไลฟ์สดเลยอยู่ไหนวะไลฟ์อ๋อนี่ไง
รับได้เมื่อกี้เขาไม่ได้โกงเลยนะ
โอเคดีขึ้นเยอะเลยมาเขาเริ่มก่อน เดี๋ยวมันสร้างได้ไงวะเฮ้ยอย่าสร้างอย่าสร้าง
ไปเริ่มก่อนเลย
โอเค
หนึ่ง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 
อ่าฮ่าเปิดมาก็หนึ่งแล้ว
ไม่หนึ่งมันต้องเริ่มอ่ะมันเริ่มตั้งแต่จุดนี้ไงก็หนึ่งไปอีกอ่ะ
เออ โอเคโอเคอ่ะ อืม อุ้ยชนะได้ห้าเขานายน่าจะขึ้นไปแล้วล่ะ
เออ สี่เลย
หนึ่งสองสามสี่
สี่ อะไรวะสาม
ปิ้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคเฮ้ยอีกแค่อันเดียว อ่า
ใช่อะไรได้หนึ่งอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดไป ไปต่อเลยตาได้
โอเคโอเคโอเค เอายิงไม่โดน
หนึ่งว่าหนึ่งว่าหนึ่งว่าสอ้งว่ะ
โอ สองอะโอ้อา อา
เอา
โอ้โห ผมนี่สุดๆแล้ว
หนึ่งสองสาม
สาม โอ้
ตา หนึ่งว่าหนึ่งไหมหนึ่งไหมหนึ่งไหม
หนึ่งสองสามฟาก
เอามาเขาให้ต่อเลย
เอาเฮ้ย
ห้าวะหนึ่งสองสามสี่ห้าเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
นายโกงเปล่าวะ
อะไร ฮะ
โกงเปล่าวะน่ะรู้สึกแปลกๆรู้สึกแม่งแม่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยัง
น่ากลัวปะ ขอหนึ่ง
เออไม่หนึ่งไม่หนึ่งสามหนึ่งสองสามน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ย หนึ่งสองสามโอ้ขอให้ได้หนึ่งเหอะได้โปรดเถอะ
สามว่ะหนึ่ง อีกแล้วอีกแล้ว
ขอให้ตีได้หนึ่ง เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า ทำไมไม่ต้องกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ววะ
สามว่ะ ไปทางไหนหนึ่งสองเอ้ยได้ขึ้นไปอีกว่ะ
หนึ่ง โอ้โหสุดยอดเลยกลับอีกแล้ว
<laughs>
ขำขำได้นะขำนะ
ไม่ไม่มันกลัวตกหนึ่งสอง
อันใหญ่อันหนึ่งอันเล็กอันหนึ่ง
ปรากฏว่าไปอยู่ที่เดิมอีก
ข้างนู้น
ตัวเนี้ยตัว
ข้างนี้ก็ ข้างบนน่ะเข้าห้องนอน
จะเบาอ่ะ
เกือบแล้วให้อีกช่องหนึ่งเขาลงไปที่60แล้ว
เพราะเรา สห
ไอ้เกือบแล้วครับ ชนะ เอ้ย
เช่นน้ำจิ้มสุกี้
นะบอกเกือบแล้วไงทำไมมันยังไม่ลงมาวะ
เกือบแล้ว เกือบแล้วแต่ไม่โดน ไม่เกือบมันอยู่ข้างหลังเว้ย
เฮ้ยกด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 ยิงยิงสักอย่างยิงสักอย่าง
อะไรพี่บอล เดี๋ยวค่อยเตรียมแป๊บนึง
ยิง
เดี๋ยว เออ5:30ไปตาเขาใช่ไหม
เอายิงดิ
แล้วก็ หน้าสอง
ทำไมไม่ลงวะ
อะไร
ใช่สลับกัน กาแฟลงทีหลัง
ไปไป
ขอให้ไม่ได้สามขอให้ไม่ได้สาม
ไม่โดน
สี่
เฮ้ยถ้าเมื่อกี้เขาได้สามอ่ะเขาขึ้นไปได้เลยนะเว้ย
กูบอกอย่าได้สามแล้วมันก็ได้สาม
เฮ้ยถ้านายไม่อยากได้แต่ก็ได้เว้ย
เขาไม่โกงเว้ยเขา
อ๋อไม่อยากได้หกเว้ยอ๋อไม่อยากได้หกเว้ย
เพราะว่า
สองแล้วเก้าสองแล้ว
เออ
โอเค หนึ่งสองสามลงว่ะตานี้เขาลงว่ะ
เออลงสักทีเถอะ
อ่า เดี๋ยวนะก็ได้ ลงว่าลงว่า ไม่ลง
ยัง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  แต่ถ้าเกิดจะถึงแถวๆนี้นั่นแหละน่ากลัวสุดละ
อันนี้เราโรงเรียนใหญ่
ขอลองให้ได้หนึ่ง
เฮ้ยขึ้นว่ะ เออเลยเลยเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยเอ้ยตกตกตก
<laughs>
ขึ้นไปใหม่แบบ
เอออย่าลืมดิใครถ้าเกิดถ้าเกิดตกบล็อกคือต้องเริ่มใหม่เลยไม่ใช่เหรอ
ตัดในเล่นไปก่อนเลย ไม่เริ่มไม่เริ่มไม่เริ่ม
เฮ้ยเริ่มใหม่เลยเฮ้ยอย่าโกงดิ นายต้องตกเองอ่ะ
เราเริ่มใหม่เลย
เฮ้ยเริ่มใหม่ดิเฮ้ย
ดีขึ้น
ก็ได้ก็ได้
เราเล่นไปเถอะไปเถอะกูเราเล่นไปไป ขึ้นขึ้นขึ้นไปเลยอยู่ตรงไหนอะจำได้ใช่ไหม
ภาษีมันเอาตีเป็นไม่ได้ยังไง ตีก็เท กินไม่สดชื่น อารมณ์เลย
ตาใคร
ตานาย
มาไข่ดาวน้ำ ไข่ดาวได้เลย
อุ้ยขอให้ได้หนึ่ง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 
ต่อไข่ไป
แป๊บนะเขาขอหาวิธีการขึ้นก่อน
ทอดกินได้
เขาได้90แล้วอ่ะ
5 นาที 6 นาที
เขาอันนี้ไปก่อนก็ได้
6 นาทีปุ๊บออก
ทำไมดวงดีจังวะ
เท่าไหร่วะหกเหรอ
เออหก
หนึ่งสอง
ไม่มีน้ำมัน
สี่ ห้าหกเอ้ยเขาถ้าเขาได้หนึ่งนะเขาลงไป
แล้วดูเขาทำ
ไม่หกนายต้องลงมาแล้วเขานับอยู่
ข้างล่าง ทำไมมันเป็น นายคิดว่าเขาผิดที่เดิมเลยเนี่ย
นายได้หกนายต้องลงมาไม่ใช่เหรอตรงนั้นอะ
ไม่ไม่ ที่เขาอยู่ตรง ทีแรกเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าต่อดิ
เขา
โหนายชนะอีกแล้วว่ะสิง
อยากได้หนึ่งนะอยากได้หนึ่งอยากได้หนึ่งอยากได้หนึ่งได้หนึ่ง
มึงชนะง่ายจังวะไม่ได้ทำไมได้แต่หกวะไอ้ตี
หก เฮ้ยเอ้ยทำไมเขาเลยอ่ะ เขาเลยอ่ะ
ทำไมตีได้แต่หกวะถามเลยดิ
เดี๋ยวเขาไปกินข้าวอ่ะ
ไม่ทอด เอาแล้วทำไมเป็นครีมมันน่า
ซันฮัลโหล
แล้วบอกตอนไลฟ์สดเนี่ยนะ
ซัน แล้วก็เล่นไปคนเดียว
นี่คือไก่ทอดน้ำปลา
ไม่ทำไมพี